เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับขอบคุณมากครับอ่ะต่อไปครับ
ก็ยอมรับว่ายังไม่มีความคืบหน้าที่ชัดเจน
ใช่ไหมทั้ง76จังหวัดใช่ไหม
ครับ
มันก็ต้องมีแผนนะครับแล้วก็มีไทม์ไลน์ชัดเจนว่า
ปีที่แล้วท่านประธานมันก็ยังไม่มีแผน
เขาก็กำหนดไว้ให้ปี 2573 นะที่เดี๋ยวทางฝ่ายเลขาก็จะได้เรียนให้ทุกท่านยืดหยุ่นต่อการเปลี่ยนแปลงความยั่งยืนมาแล้วก็ได้ศึกษาแล้วก็ไปขับเคลื่อน
ไทยและ UNDP ได้มอบหมายให้ สถาบันพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าลงพื้นที่ใน 15 จังหวัดนำร่องให้สามารถบูรณาไทยและ UNDP ได้เริ่มการสามารถจัดทำรายงาน SDG ได้ด้วยตัวแห่งชาติโดยได้มีการคัดเลือกจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดตากดังกล่าวและคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนพฤษภาคมได้แก่จังหวัดชลบุรีจังหวัดสระแก้วและจังหวัดหนองคายการทั้งในระดับชาติและภูมิภาคเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และ
เฟสต่อมาเนี่ยยังไม่รวมในตั้งใจจะทำในส่วนที่เหลือก็เลย นะครับขอให้ทำแผนปฏิบัติการหรือว่าจะต้องเดินทุกวันนี้ถ้าท่านประธานเคาะแล้วเนี่ย นะฮะมีผลสำเร็จมีอะไรที่ต้องประกาศไปว่าผมยังติดในตรงนี้ที่ยังไม่เห็นความคืบหน้าเดี๋ยวจะลงไปทำ
ผู้อำนวยการกลุ่มงานกรมยุทธศาสตร์การเปลี่ยนแปลงกระทรวง
แล้วก็มีเทศบาลต่างๆก็มา
ปีที่แล้วท่านประธานมันก็ มีการมา rewrite ใหม่แล้วมาดูว่าอันไหนที่ยังบก